เตรียมตัวแล้วนะคะ นี่เราต้องจูงก่อน เพราะว่าล้อเราเป็นล้อเล็กนะคะ เสือหมอบนะคะ ก็ถ้าทางพวกนี้ก็ขับไม่ค่อยดีหรอกค่ะ เพราะล้อเล็ก แต่ถ้าเป็นทางลาดยางนะคะ จะขับดีอยู่ค่ะ เพราะว่าทางเรียบเราก็จูงก่อน save ยาง save รถนะคะ save ตัวเราด้วย ค่ะเดินมา เดินแป๊บๆเดียวค่ะถึงถนนละ เดินไปโรงเรียนกันนะคะนี่ บรรยากาศ โอ้มันงอกแล้ว ก็วิถีชีวิตนะคะทำไร่ทำนา ต้องออกไปแต่เช้าใส่ปุ๋ย อันนี้เราจะขับ ดูรถหลังด้วยนะคะ ถ้ามีรถหลังก็ ต้องขับชิดๆเส้นขาวนะคะ ถนนแคบ บรรยากาศยามเช้า โซนนี้จะเป็นป่ามันสำปะหลังนะคะ กำลังจะ เก็บกู้ไปขาย มันสำปะหลังปีนี้ราคาแพงอยู่นะคะ ถึงทางโค้งก็หยุดก่อนชะลอ อ้ายแสบตา หมาน้อย อลิคู่ท้องถนน คือหมานี่แหละค่ะ ขับมอเตอร์ไซค์หรือขับจักรยานคืออันตรายมาก ลืมเติมลมชัวร์เลย ช่วงนี้ไม่ได้คุยนะคะ หายใจไม่ทัน <laughs> ถึงแล้ว งานที่เรารัก
เอาน้ำไหมคะ
อืด เปิดห้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ในห้อง สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถูแล้ว อู้ เก่งมาก อู้ ลูกชายเก่งมาก ถึงที่ทำงานแล้วค่ะ